สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีผู้ติดตามช่องหมีนันธิดาชาแนลทุกท่านนะคะ หรือว่ามิมีแสงทองฟินแลนด์จ้า เมื่อนี้เขาก็จะไปซ้อมกันเลยค่ะพี่น้องค่ะว้าใกล้แล้วใกล้แล้ว <laughs> ใกล้จะถึงรอบที่ สี่สิบเอ็ด แล้วนะคะ ตอนจบ อ่า อี พี สามนะคะ อี พี จบของสะใภ้ใจบาปนะคะสิออกมาแบบใดนะคะ พี่น้องรัตนาสิเอาสมบัติได้ขึ้นอ่าขึ้นมาทั้งหมดได้บ่นะคะสิไปบอกกับอาเฮียหลีแบบใดพี่น้องคะ ก็ติดตามไปดูนะคะ ใครที่ยังไม่ซื้อบัตรจองตั๋วนะคะ ก็สามารถ เข้าไปซื้อบัตรได้นะคะ ที่เพจนาริตะซื้อบัตรทุกตัวเอ่อซื้อบัตรทุกรอบนะคะนาริตะเพจเพจนาริตะที่ว่าซื้อบัตรทุกรอบนั่นแหละค่ะ สามารถดูได้นะคะ รอบเอ่อเฮาซื้อตลอดรอบละร้อยมันบ่คะก็สามารถดูได้ตลอดชีวิตเลยนะคะ ดูย้อนหลังได้นะคะ ต่อรอบด้วยค่ะพี่น้องคะ แล้วก็มื้อคืนนี้ก็พากันนั่งนั่งเล่นอยู่กับน้องเอนะคะนั่งเป็นหมู่น้องเอเพราะว่าบอสเพิ่นคุยธุระอยู่ก็เลยพาย่างตีนไก่แล้วก็พากันนั่งคุยกันนะคะ คือเห็นพี่พี่น้องเห็นในไลฟ์สดนั่นแหละค่ะ เพราะว่าก็ ประมาณสี่สี่ทุ่มสี่ทุ่มกว่าแล้วจะหาทุ่มแล้วนะคะ ประมาณนั้นก็คือดึกดึกแล้วนะคะวันนี้ อันบอสบิ๊กเล่าอันพอตะคุยธุระเสร็จเล่าสิไปปิดประตูประตูละพัดห้าง ก็เลยได้เอิ้นพี่พรไปกลางดึกนะคะ ว่ามันให้เราไปเบิ่งมันเป็นหยังเพราะว่าเรากดแล้วมัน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 บ่เลื่อนว่าซั่นเพราะว่ามันเป็นอันมอเตอร์เนาะค่ะแต่วันนี้มอเตอร์มันทำงานตลอดเวลาก็เลยย้านมันไหม้น้องเอก็เลยว่าพี่พี่เมียน ให้พี่พรมาเบิ่งนำหยังก็เลยย่างมาเอิ้นพี่พรเดี๋ยวตามไปเบิ่งนะคะ ว่ามื้อคืนนี้มันเป็นแนวใดนะคะ พี่น้องคะ มันตกร่อง <laughs> ปลุกช่างกลางดึก ประตูเป็นอะไรไหมมันตกร่องดิเพาะ ต้องให้พี่พรว่าอันมอเตอร์มันเฮ็ดงานตลอดเวลา กำลังจะเดินลงไปสอบ
แต่คำสำหรับผู้ชายกับตามที่เราเนี่ย
สร้างเพิ่นก็มาเฮ็ดงาน เฮาก็อยู่จนว่า บ้านบอสจะเสร็จแล้ว
ครับ
อุ๊ยหลังนั้นคือเฮ็ดแปลกหมู่
เวลา sound check นะครับร้องรอนักร้องนะครับ
พักทานข้าวก่อนนะคะ ตอนนี้แดนเซอร์ก็กำลังจะ blocking เวทีค่ะ ไปกินข้าวกันเถอะเรา อ่าลงมาแล้ว วันนี้มีเชฟใหม่สองเชฟนะคะ เชฟแมวกับเชฟเต้ยนะคะ <laughs> อันนี้เชฟเต้ยเฮ็ดนี่ยังนี่
ผัดกะเพราครับ
ผัดกะเพรานะครับ เชฟแมวไข่เจียวครับแล้วเป็นมโนราทอดไข่เด้อ ทอดไข่ไหมทอดไข่ไหม ว้าว สีสันจัดจ้านนะเนี่ย เชฟเขาหลายคนนะคะ เชฟเขาหลายคน อันน้องเต้ยนี่สิแบบถนัดเรื่องตำส้มตำนะคะบักพริกเครื่องโคก <laughs> บักพริกเครื่องโคกคุณเด้อค่ะให้เราตำอ่ะนะ
กินได้ครับ
ไม่ไม่ทอดไข่ <laughs> อาจารย์แม่เนี่ยเราสิเน้นไปทางเอ่อเข้มเข้มสักนิดนึงนะคะแล้ว
ไม่เห็นยังว่าเป็นนะ
แล้ว
ไม่ใช่อย่างเดียวครับ
เราเน้นเปลืออ่าว่าเปลืองกับนะคะเราเน้นเปลืองเข่าเพราะว่าถ้ามันเข้มเราจะใส่กับหน่อยๆเวลาพักทานข้าวของพวกเรานะคะเดี๋ยวสิตำส้ม
บทกอดเยอะไปหรือเปล่าแคมป์
ผัก <laughs>
อืมกอดทั้งวัน
แหม เอ๊ะเนี่ยจะเป็นหูใจน้องเนาะ
กอดมัดมืออีหลีมึงกอดมัดมืออีหลีหน่อยดอกมองได้ไปฉากได้กอดทุกฉาก อ้ายวะ เทคปัดฉากหนึ่งประมาณแปดเก้าเทค
ถ่าย เอ็ม วี น้องแคมป์นะคะวันนี้
มือสั่นหนึ่งดิ
<laughs>
โอกาสใกล้
เออเหรอ โอ้ก็นางเอก เอ็ม วี สวยเป็นนันเนาะ
ระดับเขาระดับนางเอกเนาะ
เออน่ารักอ่ะ
เราไม่รู้อะไรนะ
<laughs> แต่เอเขียนบทได้ถูกใจน้องชายมากวันแล้ว
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาไม่พูดไม่เอาไม่พูด
จะดูไม่ดีนะ
ตั้งไว้เลยค่ะ ตอนนี้เราก็พักซ้อมกันอยู่นะคะ นั่งเล่น นั่งเศร้าเมื่อย แดนเซอร์กับนักร้องเขาก็พากันนั่งเล่น
กูเลยถ้าเอากล้องมันแต่งหน้าไม่แล้ว เลยเอากล้องแต่งหน้าไม่แล้วยาโส
ใครอะ
ตัวเราลืมนี่กล้องแต่งหน้า
เหรอ ไม่รู้สิ
ไอ้เตย ลืมอยู่งาน ทีมงานสั่นเข้ามา คิดว่าพระเอกนี่ลืมกล้องแต่งหน้าแล้ว
<laughs> รังสิมันประจำ ลืมกระเป๋าอัน เอากระเป๋ามาฝากไว้กับพี่แล้วก็ลืม
สรุปแล้วกันสุดท้ายเขาสามรอบบ่ค่ะ เบอร์โทรอื่นอ่ะ
นี่กำลัง
หือที่ยังสามหมดแล้ว
นั่งโซเลกันอยู่เรากำลังนั่งโซเลกันอยู่นะคะ ซ้อมไปแล้วซ้อมตะเวนซ้อมผู้เดียวตะเวนเดี๋ยวหลายรอบนะคะเดี๋ยวรอซ้อมพร้อมหมู่อีก กำลังดัน เพลง ที่จะใช้ในการ แสดงรอบที่สี่สิบเอ็ดนะคะ
เปลี่ยนแก้วนะ
อะไรพ่อเปลี่ยนแก้วเหรอ ได้
วัฒนธรรมเด็ก
อ้าว ว่าซั่นน่ะเปลี่ยนแก้วให้แล้วบัดนี้พี่น้อง
มาให้ใหม่เลยนะ
อ่าฮะอันนี้เป็นแก้วที่น้องกล้วย แดนเซอร์ได้พักแล้วนะคะ เจอกันพรุ่งนี้โอ้กำลังตกแต่งเวทีเลย เสร็จแล้วนะคะตอนนี้กำลังเก็บอุปกรณ์พัก ไว้ซ้อมมือนะจ๊ะ อุ๊ยเวทีตกแต่งใหม่ ใบไม้ใบหญ้า อย่าเหมือนห่างเขาดิ ยังดีๆได้ เสร็จแล้วอาจารย์สันกำลังคลุม คลุมผ้าลำโพง เก็บ
พี่เนอร์เปิดไฟหน้ารถทำไม
ระวังจะได้ซุกนะ เนื้อบ่ปิดไฟรถว่าซั่นบ่ปิดไฟหน้ารถ <laughs> เนื้อบ่ปิดไฟลืมปิดไฟหน้ารถ เดี๋ยวจะได้อยู่นั่นเนี่ย ยางจะพาพี่น้องยาง เดินเลยเดินอ๋อเปิดพัดลมไว้ค่ะลืมปิดพัดลมติ ปิดพัดลมให้ก่อน อืม โอ้โหรถแบบเยอะมาก หลายขั้น กลับมาห้องแล้วนะคะ มื้ออื่นซ้อมใหม่ เบิ่งเสียงอัน แก้วน้ำกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง เข้าห้องก่อน โอเควันนี้พักแค่นี้นะคะพี่น้องค่ะเพราะว่าอ่า ก็มีบางส่วนที่ยังยังมาไม่ครบนะคะนานิงกับอ่าแคทมีค่ะยังบ่มาแล้วก็บางเพลงอาจารย์นักดนตรีเพิ่นก็ยังยังบ่ทันได้เรียบร้อยจังซี่นะคะก็ต้องรอก่อนแต่ว่าพรุ่งนี้ก็คือซ้อมเต็มที่นะคะซ้อมลำเรื่องน้ำอุ้ยหัวคือหยองแท้ เป็นหัวหยุ่งหัวหยองหัวฟู <laughs> พอดีกับชุดมาถึงแล้วนะคะชุดใหม่รอบนี้โอ้ขอบคุณน้องกันด้วยนะคะขอบคุณ สมาชิกบ้านฮักมิมี่นะคะ ที่สนับสนุนนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะถึงอันทุกทุกท่านที่ให้กำลังใจนะคะ ที่ ให้มาไล่มาบ่ว่าสิเป็นพี่หญิงบ่ว่าสิเป็น พี่จูนนะคะพี่ลั่น น้องตั๊กนะคะร้าน แพรวาผ้าไทยนะคะ แล้วก็ อีกหลายๆท่านนะคะ ที่บ่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามนะคะเพิ่นก็ให้กำลังใจมาตลอดนะคะ รอบนี้ก็ เช่นเดิมนะคะ พี่น้องคะก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนนะคะ ที่ เมตตานะคะ มี ตลอดมานะคะ ตั้งแต่เข้ามาเลยนะคะ พี่น้องคะดีใจอีหลี ปอกคอเว้ยเอิ้นปอกคอคือหมาแท้ <laughs> สร้อยคอ เออว่าไป วันนี้สีน้ำเงินนะคะ มาแล้วสวยงามเลยทีเดียวเชียวนะคะ ก็จะมีอ่า บางบางชุดก็ได้ยับเข่าค่ะ บางแต่ส่วนมากจะได้ยับเอวเข่าเพราะว่าช่วงเอวมันจะ มันจะน้อยว่าว่าง่ายๆว่าอ่าหุ่นที่เพิ่นใส่ใส่เฮ็ดชุดนะคะ มันก็สิมันก็สิมีความแตกต่างกับอ่าช่วงตัวตัวเฮาอยู่นะคะ เพราะว่า ถ้าเพิ่นเฮ็ดตามหุ่นเลย มันก็สิตัวใหญ่กว่าเฮาช่วงเอวช่วงเอวหุ่นจะใหญ่แล้วเราเฮาก็สิต่างจากหุ่นตรงนั้นก็คือเอวมีจะเป็นคนเอวเอวน้อยนะคะ แต่ว่าสะโพกใหญ่จังซี่นะก็ต้อง มีมีขยับสะโพกออกบ้าง มีอ่าขยับเอวเข้าบ้างจังซี่นะ แล้วก็ช่วงตัวนี่จะเป็นคนขาขาสั้นหางยาวนะคะ ก็คือช่วงเอวจะยาวนะบางที่ก็ได้ยับ ช่วงเอวเองนะคะ เพราะว่าความยาวมันบ่เท่ากันแม่นบ่คะจังมันก็สิมาหลังเป้าถ้าเป็นกางเกงนะ ถ้าเป็นกางเกงแบบชุดเยี่ยมก็ได้ยับออกนะคะ ก็ก็ยังดีที่เจ้าของอ่าเฮ็ดเป็นอยู่แบบมักเย็บปักถักร้อยก็คือก็ก็เลยแก้เองได้นะคะไคแน่ค่ะ พี่น้องค่ะจังใดก็ขอบคุณพี่น้องเบิดสุผู้สุคนนะคะ ที่ให้การติดตามรับชมนะคะที่อ่า มาชมคลิปนะคะ ไม่ข้ามโฆษณานะคะ ชมคลิปจนจบนะคะ ให้กำลังใจโดยการสนับสนุนให้ทีมงาน ในบ้านแสงทองฟินแลนด์นะคะ มีรายได้เพื่อที่มาจะมา จุนเจือครอบครัวนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ บ่มีอย่างไรค่ะ พี่น้องฝากพี่น้องให้ พี่น้อง มีความสุขนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีค่ะพี่น้องนะคะความบ่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนะคะ ขอให้ทุกคนอยู่รอดปลอดภัยนะคะ อันโควิดเฮาก็ผ่านไปสองซีซั่นแล้วยังมีซีซั่นสามเถาะ <laughs> ที่มาแสงทองเป็นนะคะมีซีซั่นสามนี่เป็นปวงแท้ๆแล้ว <laughs> นะคะจังใดก็ ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ คลิปนี้ลาไปแล้วนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ พี่น้องค่ะ ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ